เห็นรถสวยเลยเข้ามาดูแล้วก็ให้ช่างเช็คก่อนซื้อก็มีก็บอกว่าดีครับก็คือตามรูปแบบที่กรอกรายละเอียดไว้เลย
ช่างว่าไงบ้างคะพี่ เป็นไงบ้างคะพี่เห็นอันนี้มาจากที่ไหนนะคะ
มาจากชลบุรีครับ
อ๋อมาที่นี่เลยทำไมตัดสินใจไวมากเลยเห็นเพิ่งมาตะกี้
ใช่มาที่ อ๋อพอดี เห็นรีวิวดีครับร้านนี้แล้วก็
ค่ะ
เห็นรถสวยเลยเข้ามาดูแล้วก็ให้ช่างเช็คดีเลยครับบริการดีเลย
อ๋อเมื่อกี้มีช่างมาเช็คด้วย
ใช่ก่อนซื้อก็มีก็บอกว่าดีครับก็คือตามรูปแบบที่กรอกรายละเอียดไว้เลย
ช่างว่าไงบ้างคะพี่
ใช่ครับก็
ก็รถสวยเรียบร้อยค่ะแล้วทำไมตัดสินใจไวมากเลยแบบว่าดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวขับกลับเลยไหมคะพี่
สวย ใช่ครับก็เดี๋ยวขับกลับเลย
อืมอันนี้ขับกลับไปไหนอะ
กับชนครับ
อ๋อกับชนก็มาปุ๊บขับกลับเลย
ใช่ขับกลับเลยรีบครับ
สุดยอด <laughs> ตัดสินใจไวมากเลยเพราะว่า
<laughs> ครับ
เนื้อคู่มันเจอกัน
ใช่
ได้เลยก็ขอบคุณยินดีกับรถใหม่ด้วยนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะพี่ก็
ครับขอบคุณมากครับครับครับขอบคุณครับ
2 ชั่วโมงออกรถเลย
ใช่ออกเลยครับ
ตัดสินใจของจริง
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ นี่ค่ะลูกค้ามาจากชลบุรีนะคะก็ออกรถกันเรียกว่ามาซื้อสดเนี่ยตัดสินใจกันภายในแค่ไม่กี่นาทีแล้วก็ตอนนี้จัดการเราก็เตรียมความพร้อมรถเรียบร้อยภายในชั่วโมง2 ชั่วโมงนี้ก็ออกรถเลยเพราะว่ารถเราพร้อมจริงๆใครอยากได้รถสวยที่พร้อมใช้งานขนาดนี้ก็มาได้เลยนะคะสิทธิ์ออโต้